ขอแจ้งข่าวเพื่อไม่ให้ชาวไทยพุทธเราต้องหลงทิศหลงทางไปกับกลุ่มพระสงฆ์บางกลุ่มในการที่จะ เรียกว่าแบ่งแยกสู้สร้างความแตกแยกนะให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะ เรื่องของสมานเรื่องของพระสมานเราเคยเห็นพระสมานบ่อยไหมในกลุ่มของพระสมานเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มของมุสลิมอิสลามของสันติอโศกนะ สมานน่ะแต่เขาแยกตัวไม่ห่มผ้าเหมือนสันติอโศกเขาห่มผ้าเหมือนพระแต่เขาออกมาในการที่จะต่อต้านรัฐบาลที่เป็นชาวพุทธอ่ะอย่างเช่น ไปร่วมกับกลุ่มของ ต่อต้านทักษิณ นะต่อต้านเพื่อไทยอะไรเงี้ย เนี่ยคือกำลังแจ้งให้ฟังคิดได้คิดได้ได้ก็แล้วกันนะทางนี้พูดต้องเป็นข้อมูลแห่งความจริง ดูภาพข้างหน้านี้ด้วยก็แล้วกันนะขอฝากให้คิด เราจะส่งเสริมหรือเราจะสนับสนุนเราอย่าเห็นแค่ไปการฟ้องโน้นฟ้องนี้ฟ้องนั้น มันเป็นภาพลวงตา นะมันเป็นภาพลวงตาแต่พวกนี้เป็นกลุ่มของพระสายมุสลิมอิสลามนะบอกให้เสียก่อนขวากให้รู้